สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับทุกๆคนนะครับก็กลับมาอยู่กับครูกายอีกแล้วนะครับ และใครนะคนเก่งของครู
และน้องสมายเองครับ
โอเค ยังให้ความร่วมมือเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับน้องสมายของเรานะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Dx Faiz Gear นะครับ แต่ว่ารอบนี้ครูซื้อมาเป็นรุ่น สองพันยี่สิบสี่ ก็คือของปีที่แล้ว อ่า รู้สึกว่าจะเป็นของจีนมั้ง อ่า ใช่นะ น่าจะใช่ มันจะมีสองกล่องอ่ะที่เป็นซีรีส์แบบนี้ตอนนั้นอ่ะ คืออยากเก็บพร้อมกันมากเลย มันจะมีไฟส์กับคาบุโตะ แล้วก็อันนี้เราได้ไฟส์มาก่อนนะครับ ส่วนคาบุโตะก็คงอีกสัปดาห์หนึ่งก็คงจะถึงอ่ามือครูกายแล้ว แล้วก็น้องสมายก็คงอยากจะเป็นคาบุโตะมาก เพราะว่าอ่าตอนก่อนนอนเนี่ยเราดูคาบุโตะด้วยกัน ใช่ไหม
ดูจนอินกับคำว่าคุณย่าเลยครับ
ใช่สิ อุ้ยผมฟู นี่นี่นี่เก็บผมหน่อยลูก อ่า โอเค ก็จริงๆแล้วไฟส์เกียร์อันนี้นะครับเอ่อครูกายได้มาเป็นมือสอง ซึ่งตอนที่ครูเช็คอ่าลูกเล่น เช็คเสียง เช็คแสงอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า เฮ้ย ถ้าใครแบบมีความรู้จุดนี้นี่คือแบบบอกหน่อย คือตรงโทรศัพท์อะของไฟอะแสงมันออกแค่ข้างเดียว แล้วก็อ่าอีกข้างหนึ่งก็ติดเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันออกข้างเดียวอ่ะ หนูพอจะรู้วิธีแก้ไหมไมค์
เรื่องนี้ไปถามผู้รู้จริงๆเถอะครับ
เอาเหรอ <laughs> หมายเขาบอกว่าถามอ่าผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับ อันนี้เขาไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ โอเค โอเค เดี๋ยวก็ค่อยๆไปถามเขาดูว่ามันแก้ยังไงเนาะ ก็ถ้าใครมีแบบว่าอ่าข้อมูลเรื่องนี้นะครับ ก็รบกวนหน่อยนะ เดี๋ยวก็เหมือนคลิปครูกะคราวที่แล้วอีกอะใช่ไหมที่ตอนนั้นครูบอกว่าอ่าเข็มขัดอ่าอะไรนะใบพัดมันจะไม่หมุนใช่ไหมตอนนั้นอะแล้วอยู่ดีมันก็หมุน คือก็คือไม่รู้เหมือนกันนะมันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วจากนั้นมาก็หมุนตลอดเลย เดี๋ยวเนี่ยรอดูกล่องเนี้ย มันจะทำงานปกติไหมอ่ะ และนี่ดูกล่องก่อนดูกล่องก่อน อ่า จริงๆแล้ว Faiz เนี่ยทำมาทั้งหมดน่าจะสามรุ่นเนาะอ่าสำหรับ Dx ก็คือเป็น Dx รุ่นแรก อ่า Dx สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มีของ Super Base แต่ว่า Super Base ครูไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่า อ่าตอนที่ครูโชว์อ่าเป็นกล่องอะ รู้สึกว่าลายกล่องมันเป็น pattern เดียวกันหมดเลย มันจะมาซ้ำกันหมด ครูอยากให้มันแบบเป็นของใครของมันมากกว่า ก็เลยได้ Super Base มาแค่ ดี เค อย่างเดียว อ่า ประมาณนั้น นี่ดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังนี่ก็มีรหัสด้วยนะ มีอย่างนี้ด้วย exit chart มีอะไรพวกเนี้ย มีเบอร์ด้วย หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์หก อ่า แต่เข้าจริงๆแล้วอ่ะ ก็จำได้แค่ ห้าห้าห้า อ่ะ เดี๋ยวเราก็ลองไปดูเข็มขัดกันดีกว่าเนาะว่าอ่าของจริงเนี่ยมันจะแบบเล่นปกติไหม แล้วก็ถ้ามันไม่ติดจริงๆเนี่ยเราก็คงจะรีวิวกันเท่าที่เราจะทำได้ก่อนเนาะสมายเนาะ
มันก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันติดแบบปกติยังไงก็ เดี๋ยวทาง short clip ส่งไปอีกทีก็ได้ครับ
ได้เลย เออ อันนี้เข้าท่านะ สมายบอกเข้าท่าดี ได้ได้ เพราะว่าเรารีวิวตอนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วถ้าอ่าถ้าส่งซ่อมแล้วมันอ่ากลับไปปกติเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราสองคนทำ short clip ให้ดูว่าซ่อมเสร็จแล้ว แล้วก็ไฟติดแล้วเนาะ โอเค เอ้ยฉลาดจังเลยเราอะฉลาดดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเข็มขัดกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเข็มขัดจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปกันเลย เย้ และนี่นะครับก็คือหน้าตาที่แท้จริงนะครับของ Dx Faiz Gear นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เนี่ยประกอบสายเรียบร้อย มีด้านข้างเรียบร้อย จริงๆ แล้วด้านข้างตรงนี้มันจะต้องมีอะไรอ่ะ มีตัวที่เป็น Rider Kick มีตัวที่เป็นสนับมือด้วย แต่ว่ารอบนี้คือได้มาประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยแบบรีวิวทีหลัง อ่ะ แต่ว่าข้อเสียของเข็มขัดสไตล์นี้ก็มี ถามว่ามีไหมก็มี <laughs> นะครับ ก็คืออะไรรู้ป่ะ เวลาใส่แบบว่าใส่เข็มขัดปุ๊บนะ การถอดมันไม่ใช่แบบว่าบีบถอดได้เลย มันต้องไขน็อตออกถึงจะถอดได้
มันก็ฟังดูวุ่นวายดีนะครับ
ใช่ดิวุ่นวายจริงจริงอันนี้วุ่นวายมาก แต่ถ้ามันเป็นแบบยังไงอะเออมันบีบปุ๊บแล้วก็ถอดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบดีใจมากเลยนะ แต่อันนี้คือแบบไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ได้ คือต้องไขน็อตประมาณ อ่ากี่ตัวล่ะ เมื่อคืนจำได้ เมื่อคืนเล่าให้ฟังก่อนอุบัติเหตุใส่เข็มขัดผิดข้าง ถอดกันเป็นชั่วโมง
เอานะครับ อย่างน้อยครูกายก็ได้รู้วิธีการถอดที่ถูกต้องแล้วนะครับ
เออใช่มายพูดถูก อย่างน้อยก็ยังรู้วิธีการถอดออกนะ เราจะได้รู้ว่าถอดยังไง เออ ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะมาย
เรียกว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยครับ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยเหรอ อ่าตามนั้นตามนั้นอ่าซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีอ่า Faiz Phone ตัวนี้นี่ฟึบฟึบ อันนี้ก็เป็น Faiz Phone นะครับเป็นโทรศัพท์ไฟแล้วก็ นี่ถอดชิปได้อันนี้คือเป็นชิปของไฟนะครับ ก็จะเป็นเหมือนในหนังเลยที่บอกว่าถอดชิปแล้วก็เอาไปใส่กับลูกเล่นต่างๆอ่าแต่เราใส่เหมือนเดิมก่อนเนาะปึ๊บ แล้วก็ดูข้างในไหม ดูข้างในดีกว่า นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าอ่าเป็นหมายเลขอ่าเป็นฟังก์ชันต่างๆมีเลขอะไรบ้างมีห้าห้าห้าอ่าไว้แปลงร่างมีหนึ่งศูนย์สามเอาไว้เป็นอ่าเป็นปืนแบบว่าที่เขาเรียกว่าไงนะไม
เป็นการยิงแบบ single mode ครับ
ใช่เป็นปืนแบบ single mode อ่าแล้วก็หนึ่งศูนย์หกนะครับก็เป็น burst mode อ่า แต่ใครอยากรู้นะครับว่าโทรศัพท์อันนี้นะครับจะเป็นปืนยังไงนี่หักนิดเดียวเองหนึ่งสองสามปึ๊บนี่เป็นปืนแล้ว เป็นไงนี่เลย ก็จริงๆแล้วนะครับโทรศัพท์รุ่นทั่วไปทำไม่ได้นะ อันนี้คือแบบว่า อ่าปิดก่อน เป็นโทรศัพท์ที่นอกจากที่จะเอาไว้โทรได้เอาไว้ message ได้นะครับยังมีฟังก์ชันนะครับในการป้องกันตัวด้วยนะครับ เออจริงๆ Smart Brain ในเมืองไทยก็น่าทำเหมือนกันนะน่าจะมี <laughs> บริษัทนี้เหมือนกันสักพักหนึ่งเมืองไทยกลายเป็นอัลเฟน็อคทุกตัว <laughs> ฮาเลยนะ อ่ะโอเคแต่คราวนี้ปัญหาหลักๆเลยนะอ่ะอันนี้ให้ดูตัวเข็มขัดก่อนเข็มขัดเป็นอย่างนี้อันนี้ก็จะเหมือน Dx ทั่วไปแต่ปัญหาจริงๆอ่ะก็คือตรงนี้เลยทุกคนถ้าใครรู้ก็คือแบบช่วยหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดสวิตช์ให้ทุกคนดูนะครับว่า อ่ามันติดแค่ข้างเดียวยังไงดูนะหนึ่งสองสาม เออเป็นแบบอย่างเงี้ย มันติดแค่ข้างเดียวอ่ะก็คือมันติดด้านล่างด้านเดียวเนี่ยด้านล่างตรงเนี้ยด้านเดียวแล้วก็ด้านบนมันไม่ติด นี่ไงมันกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย อ่ะแต่ว่ายังมีความโชคดีนะที่เสียงทุกอย่างมันยังปกติอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นทีละอันนะเปิดมือถือ เราจะเริ่มจากโหมดปืนก่อน ปึ๊บ อ่า เราลองกดหมายเลขหนึ่งศูนย์สาม กดนะ enter single mode อ่ายิง อ่ามันมีข้อจำกัดนะก็คือบอกว่ามีกระสุนหมดด้วยนี่ไง แต่ถ้ากระสุนหมดนะครับเรากดหมายเลขนี้ได้สองเจ็ดเก้าอ่าเรากดนะ charge แล้วก็กลับมา ได้เหมือนเดิมอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็น burst mode นะครับหนึ่งศูนย์หก Burst Mode ดูเสียงมันนะ มันแตกต่างกับ Single Mode เมื่อกี้นี้ แต่กระสุนมันจะหมดไวกว่า อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็เข้าสู่โหมดจริงๆเลยดีกว่า โหมดแปลงร่าง แปลงร่าง อ่า แต่เสียงทุกอย่างก็โอเค ก็ยังดูดี เราพอจะรีวิวได้ ยังรอดรอด อ่า มีชีวิตรอดกลับไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เปิดมือถือ ถ้าไม่ตาย ก็จะอะไรทำนองนี้นะครับ ก็คือแบบว่าเราเล่นกันแบบสั้นๆมากเลยอะ ก็คือเข็มขัดก็ประมาณนี้ ลูกเล่นประมาณนี้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของเนี่ยแสงที่ออกมาสองข้างเนี้ย อีกข้างติดอีกข้างไม่ติดเนาะ มันก็จะแบบว่าฟังดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับการซื้อของร้านร้านนี้นะครับ ก็คือแบบว่าจริงๆเขาน่าจะแบบบอกมาก่อนเนาะว่า อ่าสีมันออกข้างเดียวใช่ไหมไมค์
ก็ใช่นะครับ แต่รอบนี้ไม่เป็นไรนะครับ รอบนี้ก็ยังสนุกอยู่ครับ
อ่าไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมได้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือแบบว่าไม่ได้แย่มากมันไม่ได้แย่เลยก็คือแบบทุกอย่างโอเคหมดอ่ากล่องโอเคเข็มขัดโอเค นะครับทุกอย่างก็ตรงปกหมดแหละแต่ว่ามันก็มีข้อผิดพลาดนิดเดียวไม่เป็นไรเลยอันนี้แบบว่าพวกเราสองคนนี่คือ ให้อภัยกันได้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Dx Faiz Gear สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ครูกายก็ดูมาตั้งแต่เด็กเนาะ แต่ความจริงแล้วอ่ะ ครูกายมารู้จักซีรีส์ Faiz เนี่ย ไม่ได้ดูที่หนังนะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ มันมีเกมของ พี เอส ทู ชื่อเกม Kamen Rider Faiz เนี่ยแหละ แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนของครูที่แบบว่าอยู่บ้านใกล้ๆกัน ก็ นั่นแหละ ต่างคนต่างเก็บเวลอะ <laughs> แล้วก็แบบสนุกกันมากเลยอยู่กันสองคนเล่นกัน อ่า two player กันสองคนสนุกมาก ก็ถือว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่แบบว่าน่าจดจำแต่ความจริงแล้วว่าซีรีส์ต่อจากไฟส์มันคือเบลด ซึ่งเป็นเข็มขัดที่อยากจะบอกว่า หายากที่สุด ของ Dx นะของ Dx หายากที่สุด ก็ ไม่แน่ใจนะว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะทำให้ไหมแบบ reprint ใหม่ให้อะไรอย่างเงี้ย ก็รอเบรกกับเรียวคีอยู่ถ้าปีหน้าไม่มี reprint ใหม่ก็คิดว่าก็คงจะหาแบบเดิมให้ได้ครบๆไปเลย แต่ว่าถ้ามีข่าวก็ก็รอฟังก่อนดีกว่า ว่าเขาจะ reprint ให้เราไหมนะครับ อ่าประมาณนั้นเป็นไงสมาย ก็พอได้เนาะครับนี่เนาะ
สนุกมากเลยครับ ถึงจะมีผิดพลาดหน่อยๆ แต่สมายว่าก็โอเคอยู่นะครับ
ใช่ใช่วันนี้ก็แบบว่าผิดหวังนิดนึงไม่เป็นไรเนาะขอโทษครับ <laughs> อ่าตามนั้นตามนั้นแต่เขาก็ยังสนุกอยู่ครับ ก็แบบว่า รีวิวทุกอย่างแหละก็สนุกหมดอะแหละมายอ่ะ อ่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพลาดบ้างเล็กพลาดพลาดแบบว่าใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังสนุกอยู่นะ อ่าอย่างว่าเขาเป็นเด็กอะเนาะ ไม่ว่าเด็กๆจะเล่นของเล่นแบบไหนก็สนุกได้ทุกชิ้นเอออันนี้ก็คือแบบว่าเป็นวัยเด็กที่น่าจดจำ นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมอะไรนะน้องไม้
อย่าลืมเอามันไปซ่อมนะครับ
แฮ่ <laughs> ไอ้แค่แก้อยู่แล้วแต่เดี๋ยวรอสักพักนึงก่อนนะ short clip short clip สัญญา อ่ะอย่าลืมอะไรนะอ่ะอีกที
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
โอเคตามนั้นนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับไฟสเกียร์อันนี้นะครับเดี๋ยวอ่ารอครูกายไปซ่อมก่อนเนาะแล้วจะทำ short clip ให้ดูนะครับว่าซ่อมแล้วเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปคาบูโตะกำลังจะมาแล้วดีใจมากเลยอะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอ๋ออ๋ออ๋อ สู้ๆพวกเราสองคนสู้กันต่อไปบ๊ายบาย